สวัสดีป้าลุงพอๆกับซองของบ่าวต้าคือเก่าป้าลุง
อันนั้นโบรู้ว่า
พากัน
ลมบ่ได้เด้อ
จัดงานกินเลี้ยงสลองวันเกิดของลุงบอยเองเนาะ
นี่นางเอ้ยโอ้เลย
ได้สบายดี
แซ่บพี่น้องแต่ว่าสาเหตุที่มันเหลือนี่คือเห็ดหลาย
ยก แมนยกโป้
ต่ำนะกะละมังหนึง
แมนยกโป้ให้ลุงเลยสุดยอดความแซ่บทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
เนาะ บอกเลยอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่แบบต่ำแบบขนาดนี้เนาะ
แมนตำใส่ซามยักษ์ไปเลย ไม่ได้ภาษาแซ่บเยอะ
สบายดีพี่น้อง
นะ
เป็นห้องหาย
แมนร้านคือการเพชรแห้ง
โอ้ยตั้งมันคือก่อนคือเป็นจ้าจ้า โอ้ย
ผู้ผู้นั้น เพิ่นบ่ได้ซิมบ่นะคือว่าแอกๆเลยให้เพิ่นซิมมึงดูตามนั่น
เจ๊จะบอกกินหอยบ่
สบายดีป่ะลุงบ่
บ่มากินหอย
เจ๊มาแต่ต่างเมืองเอาไปได้นะ เจ๊คิดเห็นวันนั้นที่เอาไปอันอันนั้นนะ ม่วนเนาะ
เออเห็ดเลิกได้มึงนะตาว่ากินเลิกได้
<laughs> บ่ไปเที่ยวน้ำกันมื้อนั่นเด้
เอาไปอันนั้นก็ว่า
แม่นไปได้ป่ะ
ไปยังกับเจ๊
แซ่บอยู่พี่
สวัสดีพี่น้องเฮ็ด
<laughs> บ่ไปไปเที่ยวกับเจ๊เมื่อน่ะลุงพาไปเขาลุงบอยเขาเข้าประเทศ
เฮ็ดจนหาย
แม่นไปกับเขาอาเจ๊เพิ่น
เฮ็ดจนเสียงบ่มี
บ้านแม่ปุ้งแม่ปุ้งเขาก็บำรุงเพชรมาได้นี่
น้อย เฮ็ดยังอยู่ไสเนี่ย
เมื่อวานนี่ไอ้แคทเสียดาย แม่ปุ้งเขาบ่ไปเมื่อวานนี่
อ่ามีพายุใน
ไม่ได้
ไข่เพิ่นว่า เป็นได้เอื้อยไข่แน่แล้ว
บอยก็ดังให้ไว้เออดังเดาเออเตาเตาย่างป่าหรือเตายาวนั่น
เอ อ แม่นเผ็ดเผ็ดอ่ะ
ให้เขาดังไพ่เตายาวนั่น
ยอมเลยร้านนะ เผ็ดแห้ง ตำนะ
โง่ยเตายาวนะ
ทั้งแซ่บแต่เผ็ด
ยังไม่กินน้ำสะท้อนกับกู
บ่เผ็ดกับบ่แซ่บนะ
ที่แอบย่างป่า
แม่นลุงแม่นความลุงเลย โอ้
มันคือว่าส่วน
อันไพ่ได้อยู่นะฮะอันเอิ้นยายแหล่ยายลีมา
ตำปูม้านะแบบ ทั้งน้ำทั้งเนื้อแล้วนะมื้อนะ
ให้เขามาซอยเนี่ย แหล่ให้เมยแล้วมาเอาป่าไว้ไว้
กิน <coughs> มื้อนะไปเวียกแล้วเขาป่าพาไปแวะกินก็แซ่บอยู่มื้อนะ
มาเอาอยู่นี่เด้ออยู่โน้นสูงนี่
ทอแต่มันกินได้บ่หลาย
หันมากับซิมอนก็ได้ไปก็ได้ ไว้ไว้
แม่น
เดี๋ยวนี้เขาก่อเตาเดี๋ยวนี้
โอ้ปลาดำเก่งเลยบ่เพชร เฮาน่ะเหือย่อยสะแล้วตอนนี้
ป้าบ่ได้กินนะ
บ่เออกินแต่หอยเออหอยคาง <laughs> หอยคางคล้ายๆหอยแครง
อันที่มันเผ็ดนะจังมันสรุปเผ็ดน้ำต่ำหรือเผ็ดน้ำน้ำจิ้ม
อืม
ผมไปชวนเจ๊ผมไปเที่ยวมา
แม่น <laughs> เจ๊นะ เจ๊ไปบ่มื้อแลง แถวนี้แหละเอาก็ไปหลายคนเด้บ่บ่แม่นว่าไปแต่เจ้ากับข่อยเด้
ส่วนแล้วไปใส่
เอา
นึกว่าส่วนแล้วไปห้องพัก
<laughs> บ่บ่บ่ว่าดอกไปกับเจ๊สองคนสาวจอยเพิ่น
สวัสดีพี่น้อง
แม่นลงมาก่อนแล้ว
สะท้อนกับปู
เพิ่นมีเวียกนิดๆ
จอยรีวิวดูฮะ
มาอัน
เป็นอะไรไป
ฮะ
เที่ยวอยู่ต่างเมือง
มวนมวนพี่น้องมวนผู้ชายกันเยอะแยะพี่น้อง
ว่า <laughs> ก็เดียวว่าม่วนแนวอื่น
มันก็มวนคือการเออ
เออ
มวนประมวลน้ำผู้ชาย
แม่น
มันผู้ชายเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
คือว่าอะไร
เมื่อถ่ายเมื่อเขามามา
ผู้ชายกับผู้
เอ
เออ
ชายนี่
อ
เหลือเนาะ
แม่น ลงมาก่อนเพิ่น สาวจอย
หกคน
เฮ้ยกับมันเฮ้ย
โอ้เมื่อวานนี่เสียดายสาวจอยมาบ่ทัน
ปฏิห่อน้ำจิ้มมัน
ไปซ้อมมือขับผักซ้อมมือได้
เมื่อกี้ที่บ้านก็ต้อง
อ่าสาวจอยหันใด
ได้ละ คุ้ม
คุ้มคุ้มค่า
คุ้มค่า
ตัวแรก
ผู้ก็หลาย
แซ่บ
นี่ผู้ชาย
ว่า มันลาย
พูน
จะลายเพื่อน
บ่หมากสบอก
ผู้ชายหลายจนย้าน
ผู้ชายลายขนาด
บ่หมากสบอก
ฮะ
บ่หมากสบอก
มาพุทธาค่ะแต่มันยังจะไม่หมักจ้า
แม่น
เจ๊ข้างนอกว่า
<laughs> ทางนี้อมหัวอยู่หัวควายสาวจอย
ห่อรถ
<coughs> เออ
ข้างนอกว่าละสิห่อเมื่อ
เพชรแห้งปะ
ได้
ไปได้หนูนี่บ่เพชรบ่นี่ฮะ
อันนี้เรือเทเทกระมัง
สุดหล่อ บ่เพชร
สบายดีปะลุงไหมสบายดีปะลุงแล้ว
ไอ้ดำไปไส
สบายดีปะลุงไว้ไว้
สบายดีปะลุงใหม่มึงดูฮะ
เรียน
บ่เห็นบ่เห็นไอ้ดำ
ไปไปบุญบ้านน้ำบ่อพุ่น
เออไปบุญมาได้บ่พุ่น
บอกให้สบายดีปะลุงมาเว้าแล้วก็ไป
แล้วก็ต้องสอบนะต้องสอบใช่กินกิน
<laughs> แม่น
ไปที่ป่าดุง
โอ้
โอ้โห
เอามาปิดคลิปคุณข้าว
<laughs> เนี่ย <coughs> ระวังเด้ออันในในจอมน่ะระวังไปทางลูกโป่งแล้วต้ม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 บ่กินกินกันลักแซ่บสิบ่กันโดด <laughs> แม่นแตกไปหลายลูกเติบตอนสูบ เพราะผลมาคืออีหลีสุดท้ายแดดแจ้ง
ป้าดเนาะเฮ้ยเลิกมาพายุ
แม่น
มืดนะป้าดจำลูกเห็บตก
เมื่อเช้านี่ก็แห้งได้อยู่บนหอยปัง
แม่น เออแห้งบ่
เออเมื่อคืน
จะลงตลาดอยู่
บอก
เอ้าอยู่ใกล้ก็บ่ลงตลาด
บ่ได้ลงสองสามถิด
เออห้องเฮือนติดกัน
คอยไปโชคดีแต่บ่มีอันยูทูบเบอร์มาเกาะติด
แม่
ลงอยู่ช่องเดียว อันอากาศนะ
เอ
ไปเฮ้ย
อ
นั่นเลย
จะนี่
บ่ผัว
ทำ
เค้กมัน
อีแค่อีนี่
คำ
บ่เออเน็ต
นี่
เออเออนิดเราไป
ผัวผัวมันคนถ่ายเลาะแถวนั้น
เออเราไป
ไปขายบ่ เอาไปขายของ
มาขายแตง
มาไปขายของ เพิ่นแม่แม่ปุ้งเด้ บ่เห็นกันแต่เฮิงเป็นแม่ปุ้งเลย
ไม่นานแล้ว
เอาแม่นบ่
เห็นเมื่อคืนแม่น
จังแล้วเพิ่นนั่งให้เนาะอันนี้
เออ
มันแต่เก่าก็มีแต่อันนั้นแหละลงมาถ่าย
แม่
ตอนแรกเขาบ่ฮู้ให้แต่ผัวเพิ่นย่างเลาะตาว่าเอ้า
เออ
ตานี่มาหาเลาะตาไปแล้วว่าเลาะไปเลาะมาเห็นเมียเพิ่น
<laughs> เพิ่นไปขายของ
ข้อยบ่กล้าไปดอกอายตลาดนะไปทั้งก็ไปมื้อนี้แหละ
เพิ่นว่า
เออ
นี่จะถูกนี่นะ
เออ
บ่บอกข่อยนี่แหล้ว
นี่
เนอ บ่เคยไปจักเถื่อตลาดบ้านปัง <laughs> เพราะแต่เขาเจ้าลงตลาดมาบ่เคยไปจักเถื่อ <coughs> ว่างๆพุ่นแหละ ช่วงนี้ มื้อเช้านี่เมื่อยแห้งลงนะลงตักบาตร <coughs> หญิงจอยสิกลับขึ้นไปอีกอยู่
กลับ
คือยังไง
ฮะ
บาทก็ไม่อยากเท่าหน้าหมด
กลับบ่ได้กลับพี่น้องแต่ว่าป้าแม่อยู่ผู้เดียวน้องสาวที่กรุงเทพ
อุ้ยแซ่บเด้
เอ
ลงเมื่อใดเฮ้ย
อ
เออมา
น้องสาวสิไปกรุงเทพ
อ่า
เออก็เลยบ่ได้กลับ
นางเลยยุติ
สบายดีพี่น้อง
ยุติการล่า
นะ
หยุดหยุดหยุดเออนัด
เหนือ
ที่ไปได้พัว
ไปนั่น
หยุด
ก็ยอดนี่เลย
นางยุติการล่าเหนือ
<coughs> หยุด ยุติแต่มื้อแลงนี่ เจ้ว่าให้สาวจอยน่ะเป็นหัวหน้านำพา
เอา
ทัวร์มื้อแลง
การนำเที่ยวเนาะ
<laughs>
ใจใดมุมใดนั่นก็
เออ
ล่วง
แม่นเขตใดมันม่วนก็แม่น
เป่าเค้ก
เชื่อแล้วนะ เขตใดมันม่วนก็แม่นเสื้อโลด
ข้าวหองดำอย่างเดียวเนาะ
<laughs> บาดว่าสิว่า
เนี่ยให้นางจอยพาข้าวหองดำอย่างเดียว
โอ้ แม่นแถวเขตในเมืองแล้วก็หลายอยู่ <laughs> ให้สาวจอยพาทัวร์มื้อแลงนี่
น้องเจ้าออกมาบัดนี้เจ้าสิซื้อหยัง
บ่ต้าบ่ค่อยถนัดปานใดแถวอันเขต
วันนี้ว่าจะมาเปิดตัวลงไหน
ตัวเมืองเพราะบ่ค่อยได้เข้าไปนี่
แต่ปัญหา ปัญหาก็สิเกิด
<laughs>
มาล้างรถ
ยังเลยอยากจะเปิดไว้ที่
เอารถใหม่
ตำถาดใหญ่เฮา
วิว
เปิด
เงินมัน
บ่เบิด
จังได้นะ
บ่หายน่ะ
สิสิตีกันก่อน
แม่น
ไปล้างรถ
ตำถาดใหญ่น่ะบ่เบิด
พวกจ้องสิท่ายกับสิท่ายอยู่เลย
ก่อนก่อนเป่าเค้กน่ะพากันห้องท้องซะก่อนเพราะว่า ข้าวเที่ยงเฮาน่ะก็จนจักโมงละบ่ายตอนนี้
ของเฮาลิขสิทธิ์ของเฮา
บ่ายสามแล้วบ่
เนี่ยให้คนอื่นมาเกาะเออ
สี่สองสี่สี่อะ
เรื่องนี้อ่ะ
ป้าสิสี่โมงนะก็กินข้าวเที่ยง
เกาะคนมาถ่ายมันนั่นเองล่ะ
มาเจ๊หลบกู
มีปัญหา
คนมีกูได้มาถ่าย
แม่น
นะ
เออ
กำลังจะคล้องรถบ้านจะถ่ายแล้วที่มันล่มถ่ายอ่ะ
ป้า
เห็นแล้วก็กันวันกันไหม
ป้า อย่าลืมเด้อ
เชิญเฮาแน่เฮาก็อยากไปถ่าย
<laughs>
ลืมควายเด้อไปสิไปถ่ายกัน
เด้ ขอฝากท้องฝากใส่หน่อยเด้อบ่
ไอ้หมีเจ้าบอกกับบ่เชิญเฮาแน่บ่ซ่องหนึ่ง
ไป <laughs>
นะ
เฮาเฮา
บ่
จังหน่อยจังหน่อยเออเขาเพลงยังอยู่บ่
บ่กินดอกเฮาสิไปถ่ายอย่างเดียว
ไอ้แคท บ่ไปบ่บ่ไปแต่ซ่องก็ขอฝากท้องไปก็ได้ซ่องบ่เป็นหยัง
เออ เออเฮาบ่กินดอกเฮาอิ่มแล้วเฮาสิไปถ่ายอย่างเดียวหมู่กินเฮาก็
<laughs> เออ
มาก็ไปหาแม่มา
ถ่ายอย่างเดียวค่ะเด้
<laughs> เพื่อโง่มายัดเบิดฟ้าเจ้าอยู่เฮา
บ่เป็นหยัง
ร้าย
ได้หลายคลิปแล้วเด้
แม่น
ไม่เลย
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ตำปูมา
มาคุย
ทอมือนั่นอยู่บ่ลุง
จ้าจ้า
แม่น
แสบกล้วยอีก
แม่น
แซ่บแซ่บแห้งเลย
เพราะว่าเมื่อนั้น
แซ่บกลัวแล้วก็พอใจพ่อม
แม่น
เมื่อนั้นเสร็จมันน้อยเดียวหนึ่งเสร็จมันได้กินบุละตอน
ประวัติศาสตร์เขาจะคองรู้
แม่น
สองตอน
จ้า
เพราะว่า <coughs>
เรื่องเขาอิ่มข่าวนะ
สายยาอัน
แม่นเพราะว่ามื้อนั้นมันบ่หลายเด้กิน
เออมันกินเฮาเฮาก็กินหลายอย่าง
ว่าบ่รู้เรื่องเลยใส่ยาเพียงอะไรเป็นซา
แม่น
โอ้ยเนี่ยแซ่บ
พามา
มื้อนี้ผัดกินแบบเต็มที่เด้มื้อนี้
แม่เราถามว่าอัน
มื้อนั้นมันบ่หลาย
ถ้ามันเว้าไวๆแฮ่งบ่ฮู้เรื่องซะจ่อย
เราว่าเมื่อคืนไม่ใหญ่เราถามว่าเราเราอยู่บ้านใดโอ้ยเรานั่งก็ได้ผัวคนลาวนี่แล้วนางเป็นคนพม่าว่ะ
แต่บรรยากาศมื้อนั้นน่ะ โคตรอินดี้เลยแบบ
โอ้
แคมป์ตรงไร่ตรงนา
เออเราก็เสื้อแม่
ผู้แม่พาอยู่
<laughs>
แม่นี่บ่ล่ะ
เออเฮ้ยนี่เต้ว่าอันว่า
นะ
ถ้าได้ผัวพม่าแล้วพม่านั่นเอ้ยได้ผัวลาวเนาะ
อ่า
ถ้าเป็นคนพม่าเราว่าภาษาลาวเราก็อยู่ลาวอยู่ลาวเขากระทิมลาวอ่ะ
เออ
เจ้เพิ่นลงมาเวียกมื้อนี้
ตอนนี้เขาก็อยู่น้ำญาติพี่น้องอยู่แถวนั้นแหละก็เลยว่าสิ
ตาหนังมาทุกกินนะ
โดยโดย
เราก็เสืออี
ออกรถคอยอะไรนั่งบริโหดนั่ง
ไม่ได้เลย
เพื่อสิได้ลูกโป่งแขนปานนี้ก็ <laughs> พอแห้งเนาะป่ะ
เออยังไม่ได้คุยกับเธอแกผมมายังไม่ได้คุยกับนาง
บางสูบพังไปหน่อยหนึ่ง
ไม่ใช่แหละจะมาสู่ป่า
จักเด้ จักบางสูบไปฮอดไสแหละผู้
ซื้อมาแต่อำเภอนะคะ
อำเภอสุนมานผู้
เออ
เอ
ก็อยู่ในก็จะเอาไปฝากเพียง
อ โอ้
ร้อยแปดสิบ
ครับรถ
เออเดี๋ยวนี้
สามสี่ปีอะไรเนี่ย
ป่าเดี๋ยวนี้ มันข้ามไปบ่ได้แล้ว
มันยังบ่
<laughs> เดี๋ยวนี้มีแต่บ้าน
ใส่ดีได้นี่เนี่ย
เออแม่นหลายปีแล้วเด้นี่ ได้แล้วสี่ปี
ให้เขาไปสูบอยู่ห้านอยู่ห้านไปสองตีนกับสองพันอันนี้คันนี้ให้สูบเอง
แม่น แม่นความปะ <laughs> ประหยัดไปนำ
อ่าประหยัดไปนะ
แถมเราใช้แบบ ในเวลาคับขันก็ได้เวลาเราอยากสูบ
สูบมากุ้งสูบมากุ้งงานวันเกิดไอ้มีจนมาสูบหมุนไอ้มี
แม่นบางสูบพังไป
มันโหกับโหอันตอนโบจัก
หนึ่งอัน
ตอนค่ำๆเนี่ยพอกินแล้วนะได้กลับพากันมาเบิ่งรถ
<laughs> แถมมัน เจ็บเบิดผงแก้มตอนนี้ <laughs> เป่าลูกโป่ง
ว่าว่าว่า ว่าว่า
เสียดายเขาน้องดำก็บ่ได้มามื้อนี้บ่ฮู้เพิ่นไปไส
ผมมาก็สั่งเข้ามาสามคนเหรอ
<laughs> มาสามคนแล้ว <coughs> เพิ่น
เลือกมาสี่พี่น้องเลย
แม่นหลายๆคนอาจสิบ่ฮู้ดอก
เกิดมาสิ ไปกวดและไปกวดและเขาบอกให้ไปกวดเบิ่งว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เพราะว่า ลุงว่าเฮ็ดงานน้อยๆเอาเนาะ นะแบบพอพอมันแล้วซื่อๆ
สี่หรือห้าจังหวัดสองมาจากยาย
แต่ก็ยังบ่ทันได้ถึงขั้นเวลาเป่าเค้ก
แต่ซองพอแห้งเนาะ
<laughs> นะ มา
กินลม
อย่านะ
มาวันนี้ก็สิได้ขออำลา
แปด
แปด
พาจาก
สอง
สองกับเฮาเอาผู้
แล้วป้าลุง
แปดสองมันกันกี่
หนึ่ง
ฝากเป็นกำลังใจและติดตาม
คู่กัน
เฮาเอาผู้หนึ่งแปดสอง
รับชมช่องบ่าวต้าแหน่เด้อสบายดี
นี่จ้ะ